สวัสดีค่ะ พี่หมีจากช่อง ReviewsPooH นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Ragnarok landverse กัน ช่วงนี้ค่ะเขาก็จะมีกิจกรรมฮาโลวีนเนาะกิจกรรมหลักของฮาโลวีนเนี้ยค่ะ ก็จะมีการแจกเป็นไข่ฟักทองค่ะในไข่ฟักทองจะเปิดสุ่มได้ของรางวัลมากมาย ที่เป็นไฮไลท์และหลายคนน่าจะอยากได้อะก็คือ costume ชื่อว่า Ro Spirit เป็น costume ที่มีความยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ บอกเลยตุ้มๆการที่เราจะได้เจ้าไข่ฟักทองเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ยากเลยค่ะ ก็จะมี quest ให้เราทำอย่างพี่หมีที่เป็นแค่ novice อะแล้วก็เป็นสายฟรีด้วยนะ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้แบบได้ง่าย ๆเลย ตัวกิจกรรมจะมีทั้ง Story Quest แล้วก็มี Daily Quest ให้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ แค่ไปตีมอนตามที่กำหนดก็พอ แต่ map ที่เราต้องไปส่ง quest เนี่ยเป็น map ที่ พี เค ได้นะคะ ก็ต้องระวังตัวไปนิดนึงนะ หลักของคลิปนี้ค่ะจะเป็นการเปิดไข่โชว์นะคะอะอยากคิดลึก สิบแปด บวกเนอะก็เป็นการเปิดเจ้าไข่ฟักทองนี่นะคะว่าเฮ้ยสายฟรีอย่างเราเราก็ยังเป็น novice เนี่ยเออจะเปิดได้อะไรบ้าง เดี๋ยวลองเรามาลองดูกันค่ะ ตอนนี้พี่หมีก็มีไข่อยู่ทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ใบแรกได้เป็น Battle Manual นะคะ เป็นคู่มือการต่อสู้เอาไว้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ค่ะ มาต่อกันที่ใบที่สองนะคะ เปิดได้เป็นแทมแทม Level สิบ Blessing Scroll กดต่อรัวๆจ้า เฮ้ย ใบที่สามได้เป็นถ้าเราได้เป็น Pumpkin Mask นะคะ เป็นหน้ากากฟักทอง ถ้าสังเกตดีๆ เราจะมีชื่อขึ้นประกาศด้วยนะคะ ถ้าใครเปิดได้ของ rare item อะค่ะ เลิศสุดๆ คุณสมบัติของเจ้าหน้ากากฟักทองเนี้ยค่ะคือลด damage ของไร้ธาตุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage ของระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไหนๆได้มาแล้วเราก็ต้องรีบใส่จ้า อวดซะหน่อย ของ rare ของแปลกต้อนรับฮาโลวีน เปิดไข่กันต่อนะคะ ได้เป็น Medium Life Potion นะคะ เปิดกันต่อฮะ ใบต่อไปเป็น ได้อีกแล้วนะจ๊ะ หน้ากากฟักทอง เดี๋ยวนะคะ เกมใส่ได้ชิ้นเดียวค่ะ แต่ได้มาสองชิ้น เราทำไงดีใส่หน้าใส่หลังเนาะ ปิดหน้าปิดหลังไปเลยจ้ะ โอเคค่ะ เปิดกันต่อนะคะ ได้เป็น Life Insurance นะคะ เป็นประกันชีวิตค่ะ เอ เอ ต้องมาแล้วหนึ่ง ต่อไปเป็น Level สิบ Blessing Scroll นะคะ อ่าเราเปิดไข่ครบแถวนะคะ ทั้ง เจ็ด ใบ ก็ถือว่าผลประกอบการไม่แย่นะคะสำหรับสายฟรีอย่างเราก็ได้ไอเทมเป็น เอส อาร์ มา สอง ชิ้นเลยค่ะ ซ้ำกันด้วย หนึ่ง เดี๋ยวขอไปเดินอวดโฉมซะหน่อยนะคะ เจ้าหน้ากากฟักทองของเราเนี่ยอ๋อช่วงฮาโลวีนเนี้ยค่ะ เมืองพายอนก็เปลี่ยนไปด้วยนะ เขาเปลี่ยนเป็นธีมฮาโลวีนค่ะ ตั้งแต่เล่นเกมมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เปลี่ยนธีมเมืองทั้งเมืองแบบนี้อลังการมากเลย ใครที่เล่น Ro Landverse อยู่ก็แนะนำให้ลองมาเดินเล่นที่นี่กันได้นะคะ แถมท้ายอีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ได้ไข่เพิ่มมาอีกสองใบ เดี๋ยวมาเปิดกันดูค่ะว่าจะได้อะไร ดูกันว่าคนจนอย่างเราจะมีสิทธิ์ไหมคะ ใบแรกได้เป็น Medium Life Potion นะคะ ใบต่อไปได้เป็นเอ่อ Dexterous Shadow Armor หรือจะเรียกง่ายๆก็คือชุดเกราะเงาที่มันบวก Dex นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ สายโจรอย่างพี่หมีเนี่ยกำลังอยากได้เลย บวก Dex ด้วย สำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมฮาโลวีนนะคะ กิจกรรมนี้ก็มีถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนค่ะ มาเล่นกันได้นะ สายฟรีก็เล่นได้จ้า ไปแล้ว